ไม่ไม่ออกผมไม่เข้าครับ
ทำอะไรครับ
ตั้งด่านครับพบวัตถุต้องสงสัยครับ
พอผม
ขอบคุณทางทาง
ผมจะไป ตรงนู้นอ่ะไอ ผมจะไปดูวัว
วัวเนาะ
อ่าวัวผมผูกไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิ้นรั้วเนี่ยสิ้นรั้วเนี่ยวัวผมอยู่นั่นน่ะ
พอดีพอดีพบวัตถุต้องสงสัยครับ เขายังไม่ให้เข้าครับ
อ้าวแล้ววัวผมอ่ะ
วัววัววัวเหรอครับปล่อยให้กินหญ้าไปแถวนั้นครับ
อ้าว เฮ้ยผมยังไม่ได้ให้น้ำเลยเนี่ยได้เวลาให้น้ำวัวผมแล้วเนี่ย
วันแป๊บเดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยวรอรอเขาควร ไปตรวจวัตถุต้องสงสัยกลับมาก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปดูครับ มันอันตรายครับให้หน่อยครับดูหน้าดูหน้าดูตากันหน่อย
แล้วก็โอ้โหผมจะไปเลี้ยงวัวต้องลดหน้าโพกหน้าโพกหน้าไม่ได้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้นะครับ
โอ้ อะไรเนี่ย อ่าผมไม่มีอะไรอยู่แล้วผมจะไปเลี้ยงวัวผมอ่าอ่าเปิดให้เปิดให้เอา
โอเค ลูกหล่อนะเราเนี่ย
โอ้ยคนเลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัว ไม่รอครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ผมไปได้ใช่ไหม
ครับครับ
ไปได้นะผมเข้าไปได้นะไปดูวัวได้นะโอ้ขอบคุณมากครับโอ้โหพี่พี่ทหารนี่ใจดีมากเลยผมไปก่อนครับสวัสดีครับครับ
นี่ นี่ ขออนุญาตมาเลย กุญแจวางไว้บนด้านบนนะครับ รบกวนหันหน้า ติดกระบะนะครับ ยกมือพาดกระบะครับ
ลงมาก่อน
รบกวนสักครู่นะครับ
ลงมาก่อนครับให้คนลงมาก่อน
มือมีอะไรเปล่าไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
พี่หมี คนนี้เกี่ยวนี่
อ่ารบกวนหยิบวางไว้ผมหน่อยได้ไหมครับเนี่ย มีดครับผม
ทำอะไรทหารทำอะไรเนี่ยฮะฮะ ทำอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรครับ มียาบ้าเปล่าครับ
ไม่มี
จกจกให้ผมดูหน่อยครับ
เจ้าหน้าที่
ครับครับครับรบกวนจกให้ผมดูหน่อยครับ
ผมอัดทำถ่ายถ่ายดูนะ
ครับ
ถ่ายถ่ายรูปไว้นะ
นี่อะไรครับ
กุญแจรถ
ครับครับครับมีหลายคันจังเลยครับ
เอาบ้านมีตังค์อ่ะ
ครับครับ
ผมรีบไป
รบกวนจกออกให้ผมหน่อยครับ
ผมรีบไปเนี่ยไปยิงปืนเนี่ย
มาจากไหนครับนี่ บอกว่าจะรีบไปเลี้ยงวัวเลี้ยงวัว
มีอะไรซุกซ่อนใต้นาฬิกาครับ
ไม่มีไม่มี
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
แยกไว้ แยกไว้จับไว้
อันนี้อะไรครับขออนุญาตเอา
ครับ
ข้างบนหน่อยครับ
หมอนั่งนี่ครับอ๋อไม่ใช่
หมอไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
ฮัลโหลครับ
จะถึงแล้วสนามเนี่ยเจ้าหน้าที่อะไรก็ไม่รู้
ไม่มีครับ
บัตรก็ไม่มีเนี่ยมาขอตรวจขออะไร
พวกนี้ป่า
เรียบร้อยครับขออนุญาต
ครับนายครับ ใกล้ถึงแล้วครับ
จอด
ก็เหมือนเดิมนะครับนำกำลัง
เรียก ระวังป้องกันซ้ายขวาอย่างละคนก็ได้
นำกำลังพลมาเท่าเดิมครับที่ว่าจะไปยิงปืน
มาหนึ่งนาย
เออเออตามกระสุน
ไม่ยอมไม่ยอมแสดง
องค์การข้างหลังมาหนึ่งนายสักครู่นะครับ
ไม่แสดงตัวเนี่ยไม่รู้เจ้าที่ไหนเนี่ย
ดูหน่อยนะครับข้างหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวฟ้องนายผมเนี่ย
ครับน้อง
ฟ้องนายผมเนี่ยดูเนี่ย
พี่ครับรบกวนครับออกมาหนึ่งนายไอ้
ผมคุยโทรศัพท์ผมคุยโทรศัพท์ครับฮัลโหล
เนี่ยพกปืนมาเต็มเลยเนี่ย
ต้น
พกปืนมาเต็มเนี่ยไม่รู้เนี่ยหน่วยไหนเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เป็นโจรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ที่ตรวจสอบหน่อยได้ไหมในพื้นที่เนี่ย
เออตรวจสอบดิส่วน
พี่ครับ
ชุดไหนมาเนี่ย
ครับผม
ไม่ครับ
เปิด เอามาวิ่งมาวิ่งมา
ตัวเดียวนี่ดิตัวเดียวได้ไง
เออจะได้ไงเลย
ครับรบกวนพาผมมาดู
เยอะไม่ได้ครับ
เดี๋ยวมามา cover ด้านนี้ cover ไว้อ่า cover ยืนไว้เปิดข้างหน้าให้ผมดูหน่อย
เฮ้ยที่นั่งรอปืนมายิงดิ ระหว่างรอยิงแม่งให้ตายหมด
คันครับคันครับ
ไม่เชิญเชิญลงจากรถก่อนได้ไหมครับร้อนครับ
ผมไม่อยากลงผมนั่งรอเพื่อนนี่ครับ
ด้านในร้อนนะครับ
ไม่เป็นไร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 
สักครู่นะครับ
ไม่เป็นไรผมรอที่ได้ครับ
อันนี้มาด้านนี้
เนี่ยผมถ่ายรูปไว้เนี่ยทำอะไรไม่หมดเนี่ย
อ่านี่มาด้านนี้มองมองมองเข้าไว้มองมองเข้าไว้มองเข้าไว้นะมองเข้าไว้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ร้อนหรอครับ
ผมอัดอัดวิดีโอไว้เนี่ย
ได้ครับได้ครับ ไม่มีอะไรนะครับ
ต่อเนี้ยนานบอก
ผม รบกวน
รีบไปธุระ
ทางนู้นลงยังอ่ะอ๋อเชิญเชิญท่านชวนเพื่อนลงด้วยครับ
ผมเพื่อนไม่สบายมันลงไม่ได้
ครับขออนุญาต
เนี่ยผมไม่ค่อยสบายเดี๋ยวผมปิดปิดได้เนี่ย
เดี๋ยวรบกวนไม่ได้ตรงกองกลางหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจค้น อ่า
เปิดอะไรครับไม่ใช่รถผมผมเปิดได้ยังไง
ขอดูขอดูทุกอย่างเราอยากดูอะไรขอดูอะไร
ขับรถคุณขับรถดิมาตรวจดิผมไม่ใช่ของรถ
เชิญเชิญไปด้านหลังครับเชิญไปด้านหลังครับ
ด้านหลัง
อ่า ไอ้แซบแซบ
ดูเพื่อนรถเขาพาตรวจ
เจ้าหน้าที่ทะเลาะกันทำไมอ่ะ
ที่ทะเลาะแล้วเนี่ยเอาอะไรยังไงเนี่ย
ฝึกไง
อะไรครับอะไรครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วไอ้นั่นคนนี้ข้างหลังเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูให้ผมนะครับ
เฮ้ยเดินวนสองสามรอบผมบอกผมรีบไง
ครับเปิดให้ผมหน่อยครับ
เมื่อกี้ก็เดินไปแล้วไม่ไม่ตรวจแล้ว
ขออนุญาตนะครับผมไม่มีอะไรนะครับผมไม่ดู
ตรวจ
ดูไว้
อย่าเอาอะไรไปยัดยาบนรถผมนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เจ้าของรถหยิบ เจ้าของรถหยิบผบเหตุการณ์ผบไปปืนโดนรถผมนะ ต้องรับผิดชอบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถผมยังไม่ถอดป้ายแดงเลย
เดี๋ยวด้านหน้าด้านหน้าเคลียร์ยังครับ
ให้นั่ง
เคลียร์ฝั่งเดียวครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้านหลังต่อนะ
ขามาข้างหน้า
ครับ
มี
จากอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในในภาคพื้นที่ครับมามา
มีเบอร์มี มีประสานจากเจ้าที่ได้ไหมครับ
มีเบอร์ผู้การครับ
ผู้การชื่ออะไรครับ
สรรเสริญภัยโสภาครับ
อ่าขอดูใบนำพาอาวุธนะครับ
ไม่
จากหน่วยครับ
ไม่ไม่ได้ติดมา เพราะว่า
ไม่ได้ก็ต้องขออนุญาตตรวจสอบก่อนครับ
เอาตรวจสอบเชิญ
ครับขออนุญาตเปิดเปิดเปิดนะครับเปิด
ผมไปไหนก็ได้
อ่า
ผมยังไม่ได้ความผิดผมไปไหนก็ได้
อาวุธปืน
อ่าใช่อาวุธปืน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ควบคุมไหม
ลงมาให้เขาหยิบลงมา
แน่ใจนะให้ผมหยิบ
เราต้องหยิบเราต้องหยิบสิ
แน่ใจนะ
อ่าขออนุญาตนะครับ
อ่าเชิญ
ใส่ถุงมือแล้วนะครับ
ถุงมือ
เป็นอาวุธ
ก็ชลบผมไปยิงปืนผมไปฝึก
เออดูบัตรบัตรดูบัตร
ไม่ได้มา
ที่ทางมาราชการออกให้ครับ
ต้องต้องมี
โค้ดมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ไม่ครับต้องมีบัตรที่ทางราชการออกให้ครับ เอามายืนยันครับ
ผมไม่ชลบ
ปืนหลวงนะปืนหลวงนะปืนหลวงนะ
ดูหมายเลขปืนดูหมายเลขปืน
ดูไปเฮ้ยปืนจ่อผมได้ไงแล้วผมก็ฝึกมาเหมือนกันนะ
ผมถ่าย
ไอ้เนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ขอดูใบ
เจ้าที่เนี่ย
บัตรราชการหน่อยครับ
ผมไม่ได้พกมาเขาบอกว่าผมฝึกภาคสนามผมจะไปยิงปืนเนี่ยเข้าเนี่ย
นะจอดแต่ว่า
ฝั่งนู้นยังไม่ได้ตรวจครับพาไป
เออผมอัด
ไม่ตรวจแล้วผมไม่เดินแล้วลีลาผมจะไปยิงปืนเดินสองสามรอบแล้ว
อ่ะเชิญครับเชิญเชิญขออนุญาตครับ
เออผมเดินสอง
เพราะผมอ่ะต้องน่าจะต้องสงสัยนะครับว่า
เขาบอกว่าตรวจ
ปืนไม่มีใบพกพามาจากหน่วยครับ
อ่า
ขออนุญาตเชิญเชิญด้านนี้ครับ
ไม่ติดต่อกับหน่วยผมได้ไหมล่ะผม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวประสานครับ
เออเนี่ย
ขอตรวจ
เราหน่วยประสานหน้าผมดูหน่อยครับเอ๊ะครับ
โอ้โหเจ้าที่ทำไมวุ่นวายจุนกันก็บอกว่าภาครัฐเหมือนกัน
ข้างหน้าเลยครับต้องบอกเลยครับ
โอ้ยเอาออกเยอะไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับรบกวนสักครู่ครับแป๊บ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดูนี่ได้ดูดูเลยครับ
ยกออกมาวางทีละชิ้นเลย
ไม่ผมมีข้อกล่าวหาอะไรไหมเนี่ยมีหมายไหมเนี่ยทำไม
ให้ความร่วมมือก็จะสิทธิ์ไว้หน่อย
มันต้องมาค้นอะไรผมละเอียดขนาดนี้
ยกออกมาเลยครับผม
แล้วใครจะเก็บให้ผมผมถามหน่อย
ไม่เป็นไรครับรบกวนสักครู่ครับผม
อ่ะมันไม่มีอะไรอันเนี้ย
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับผม
ไม่มีอะไร
ถอยมาเปิดไอ้นี่ให้ผมดูหน่อยครับ
เฮ้ยทำไมเจ้าหน้าที่วุ่นวายอะไรอย่างงี้วะ
แป๊บเดียวครับที่ไหน
แล้วยังไงต่อยังไงต่อผม ผมรีบนะครับผมไม่ได้มีเวลาอยู่กับคุณทั้งวันนะแล้วเดี๋ยวเลยเวลายิงปืน
หรือให้ผมดูลุกสักครู่
มันจะมาลื้อได้ไงแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ออกมาวางตรงนี้ครับวางตรงหมวกนะครับ
เจ้าหน้าที่วุ่นวาย
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมสนามผมเขายิงปืนกันแล้วคุณมา
เลยครับ ควบคุม
สรุป
ขออนุญาตประสานอ่าแล้วไหน
ได้เลยครับประสานเลยผมไม่หนี
เอาประสานเลยประสานเลย
แต่งานผลเลยเอาเลย
เย็ดอีกเว้ย
จู่โจมจู่โจมจากเสือดำสามเปลี่ยน ตามเลย
อ่ะ
เดี๋ยวก็ตาม
ตามภารกิจตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่จู่โจมให้รายละเอียดมา
น้ำตาลทรายมีอะไรไหม
พบอาวุธปืน
ในท่านมีน้ำตาลทรายไหม
อ่า เอ สิบหก เอ หนึ่ง สองกระบอก
ชูลงชูรสเกลือไม่มีเลย
ไม่มีใบ อ่า ใบเดินทางใบ อนุญาต ของหน่วยที่ ได้กล่าวไว้ข้างต้นเปลี่ยน